ท่อนอินโทรที่คุ้นเคยของเพลง Take On Me ซินป๊อปอมตะจากยุค แปดสิบ ของวงอาฮ่าบรรเลงอย่างเร้าอารมณ์ด้วยแอคคอร์เดียน ห้า ชิ้น ด้วยฝีมือนักเรียนมัธยมเกาหลีเหนือ ที่ใช้เวลาเพียง สาม วันในการแกะเพลงตะวันตกที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน และนำมาแสดง ได้รับความนิยมบนโลกออนไลน์ โดยมียอดผู้ชมทาง YouTube แล้วกว่า หนึ่งล้านห้าแสน ครั้งตลอดเดือนที่ผ่านมา ผู้อัปโหลดวิดีโอดังกล่าวคือมอร์เทน ทราวิก ผู้จัดโครงการด้านวัฒนธรรมจากนอร์เวย์ ซึ่งใช้เวลาหลายปีในการเยือนเกาหลีเหนือ เพื่อสานสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมในโครงการ The Promised Land และได้เชิญนักดนตรีรุ่นเยาว์ทั้ง ห้า คน ไปเปิดการแสดงในเทศกาลศิลปะ มาเรนสเปกตาเคล ในเมืองเคิร์กคีนของนอร์เวย์เมื่อเดือนก่อน คลิปการแสดงถูกโพสต์ก่อนการจัดงานจริงหนึ่งสัปดาห์ และได้รับความสนใจอย่างสูง ความสำเร็จครั้งนี้ส่วนหนึ่งต้องยกให้กับโรงเรียนคำซอง สถาบันศิลปะการแสดงชั้นนำในกรุงเปียงยาง ที่เด็กๆซึ่งมีแววด้านศิลปะจากทั่วประเทศ จะถูกคัดเลือกเข้ามาเรียน ตั้งแต่การฝึกฝนด้านการบรรเลงคายากึม เครื่องดนตรีพื้นบ้านของชาวเกาหลี จนถึงการสอนโน้ตสำหรับวิธีร้องเพลงในสไตล์ตะวันตก โดยผู้สำเร็จการศึกษาหลายคนมีบทบาทในองค์กรศิลปะชั้นนำของชาติ และมีชื่อเสียงในหมู่ชาวเกาหลีเหนืออีกด้วย โชว์สาวน้อยนักดนตรีวัย สิบเจ็ด ปี หัวหน้าของวงแอคคอร์เดียน ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าหน้าที่กองทัพเกาหลีเหนือ ใช้เวลาว่างจากการเรียนในตอนเช้ามาซ้อมดนตรีช่วงบ่าย
축 전에 참가 하여 그들 앞에 서 우리의 연주 모습 을
โดยคิมซองรยองสมาชิกของวงบอกว่า ดีใจกับความสำเร็จจากการแสดงในนอร์เวย์ครั้งนี้ และภูมิใจกับการเป็นนักเรียนของคัมซอง ไม่ต่างจากราอิลกุกรองอธิการบดี
이번에 우리 원인 학 생들 이 노르웨이에서 진행 한 제구 차 바렌 츠 국제 문 화축전에 참가 해서
ที่ชี้ว่าเป็นความสำเร็จของระบบการศึกษาแบบสังคมนิยมของเกาหลีเหนือ
연주를 훌륭하게 잘해서 이제 커다란 반향을 일으켰다고 합니다. 이런
แม้บ่อยครั้งที่นโยบายซอนกุลหรือการทหารนำชาติของเกาหลีเหนือ จะทำให้ประชาชนไม่กล้าแสดงความรู้สึกส่วนตัวต่อชาวต่างชาติ และจบบทสนทนาด้วยการวกเข้าคำขวัญของรัฐบาลเสมอ แต่การแสดงที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของเด็กๆโรงเรียนคำซอง คืออิสรภาพด้านการแสดงออกทางศิลปะ ที่ก้าวผ่านอุปสรรคทางการเมือง ที่ขวางกั้นชาวเกาหลีเหนือจากชาวโลกมานานนับปี